สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ มาชม SANY นะครับ SY สองหนึ่งห้า C ครับ โอ้ ยังแก้วเหมือนเดิม รถสัญชาติจีนนะครับนี่ โอ้คันใหญ่มากครับ อันนี้เป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับใน ช่วง เพิ่งเริ่มต้นของ อ่าเป็นโมเดลของ ตำบลนี้นะครับนี่ก็คือโมเดลแรกเนาะ ใช้ SANY นะครับในการ ขุดนะครับวันนี้นะครับคันเดียว แล้วก็คันนี้ก็จะมีลายแยกมาด้วยนะครับผม โอ้ขาโหด ตัวทรงนี่ ใหญ่มากครับพุงกีก็ใหญ่นะครับเป็นคิวนะครับนะ ขุดให้เป็นรูปทรงก่อนนะครับผม ผมก็ยืนฟังเมื่อกี้นะครับปวดหัวเลยครับผม ในช่องเราก็จะมีโคก หนองนาครั้งแรกนะครับแล้วก็มี SANY SY สองหนึ่งห้าครั้งแรกด้วยนะครับ โอ้ย้อนแสงนะครับเพื่อนๆนี่ครับสายโหดเขาทำกันครับ <laughs> ก็ระยะเวลาขุดก็ ให้อยู่สิบวันประมาณเก้าวันสิบวันนะครับ เป็น โมเดลค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ ใช้พื้นที่เป็น เป็นไร่นะครับ เรามาดูปฐมฤกษ์นะครับในการขุดนะครับเพิ่ง วางแผนกันเมื่อกี้นะครับผม ดูเขาบิดตัวนะครับ โอ้แดดร้อนมากครับวันนี้ก็ลงทุน หนักเหมือนเดิม เพราะว่า เราก็ ไม่ได้เตรียมตัวมานะครับ เมื่อกี้นี่ ความกว้างน่าจะ เมตรยี่สิบเลยนะครับ เท่าๆกับ ดูซานนะครับดูซาน ดี เอ็กซ์ สองร้อย โอ้ ก็แต่ก่อนก็จะเป็นไม้ยูคานะครับนะ ต่อยูคาก็ขุดออก โอ้ รถใหม่ครับทำอะไรก็ได้ <laughs> เพราะว่าสภาพนี่ แรงครับ สภาพดีสภาพแรง งวดละเจ็ดหมื่นครับ ก็พอไปพอมานี่ถ้างวดละ เจ็ดหมื่นแล้ว ใช้งานฟรีเนี่ย ใช้งานฟรีสักครึ่งปีนี่โอ้ ถือว่าเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจนะครับผม ใกล้จะรอบแล้ว ดูบิดตัวแบบโหดๆ โอ้ โหดจัด ฝากงานกดติดตามนะครับ ก็จะมีสองช่องนะครับลุยเดี่ยวพันลี้นะครับแล้วก็ ยังวะ บัณฑิตบัณฑิตพืชผลนะครับ เจ้า SANY นะครับ เล่นดินทรายครับผม มีสเกลก่อนนะครับผม ล่างแบบล่างแบบ